ใครที่จุดยากันยุงเสร็จแล้ว มันมีเศษยากันยุงเหลือๆแบบนี้ใช่ไหมจุดต่อก็ได้นะ แต่ว่าถ้ามันเปียกมันชื้นมันจุดติดบ้างไม่ติดบ้าง อยากจะไล่ยุงอยู่ใช่ไหมแต่ว่ามันก็เหลือนิดเดียวเนาะจุดไปมันก็ไม่คุ้มลองมาทำวิธีการนี้ดูไหมที่การไล่ยุงโดยใช้น้ำยาที่อยู่ในตัวยากันยุงเนี่ยเราจะสกัดออกมามาไล่ยุงแทนนะครับหักใส่ไปอย่างนี้ หักให้มีขนาดเล็กนิดนึงทำการแช่ไว้เลย เพื่อเพิ่มความหอมให้กับตัวยาของเรานะครับและอีกอย่างเปลือกมะกรูดก็ยังมีน้ำมันหอมระเหยที่ช่วยในการไล่ยุงได้เป็นอย่างดีพอทิ้งไว้สักพักหนึ่งเพื่อนๆเห็นไหมน้ำยากันยุงเขาจะเริ่มเปลี่ยนสีเห็นไหมตอนนี้ใส่มะกรูดลงไปด้วย เพื่อเพิ่มความหอมให้กับบ้านของเรา นี่นำส่วนผสมของเรานะครับ ใส่กับภาชนะแบบนี้ เปิดฝาขวดอย่างนี้ออกนะครับ กลิ่นไอระเหยของเขาก็จะระเหยขึ้นมานะครับ เราจะได้กลิ่นความหอมของผิวมะกรูดด้วย แล้วก็ตัวยากันยุง ตัวน้ำยาที่เราสกัดไว้ก็จะมาไล่ยุงบริเวณที่เรานั่งบริเวณนี้เนาะ